สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราจะมาดูต้นทุเรียนนะครับ หลังจากที่เราแต่งกิ่งไปแล้วประมาณ 1 อาทิตย์นะครับ เริ่มมีการแตกยอดนะครับ ในต้นนี้ยังไม่ได้แต่งนะครับครั้งที่แล้ว ต้นนี้ก็แต่งไปแล้วครับ แต่งกิ่งเน้นให้โล่งนะครับ ให้แสงเข้าถึง แสงเข้าถึงในทุกๆกิ่งเนี่ยครับ แต่งบริเวณนี้ แต่งออกให้หมดเลยนะครับ ให้โล่งแสงเข้าถึง ช่วงแรกมันจะดูโล่งๆนะครับ แต่ว่าเพื่อ แย่งการ ลดการแย่งอาหารของทุเรียนนะครับ เราก็เลยแต่งให้โล่ง ต้นนี้กำลังแตกยอดเลยครับ ก่อนแต่งกิ่งเราก็ควรใส่ปุ๋ยที่มีตัวหน้าสูงนะครับ สักประมาณ1อาทิตย์ หลังจากใส่ปุ๋ยเราก็ แต่งได้เลย เพื่อจะได้รับอาหารทันที แล้วก็มีการแตกยอด ต้นนี้ก็มีการแต่งไปนะครับ แตกยอดดีมากเลยครับ หลังจากแต่งกิ่ง ต้นนี้ไม่ได้แต่งกิ่งนะครับ ยังไม่ได้แต่งต้นนี้ ต้นนี้ก็แต่งไปบ้างแล้ว ใบแห้งอยู่ ใต้โคน ควรเอาใบออกจากใต้โคนด้วยนะครับ เพื่อลดความชื้น แต่งกิ่งเนี่ยช่วยในทั้งเรื่องประหยัดค่าปุ๋ย ค่ายา แล้วก็ใบที่ทับๆซ้อนๆกันนะครับ จะช่วยลดโรคเชื้อราครับ ราใบติดใบไหม้เนี่ยครับ อันนี้ก็แต่งแล้ว ไอ้พวกแขนงนี้เอาออกเลยนะครับ มันจะแย่งปุ๋ย นะครับ เอาออกได้เลย นะครับ แขนงนี้เอาออกได้เลยครับ กล้องไม่ค่อยโฟกัสนะครับ <laughs> เนี่ยครับแขนง เด็ดออกได้เลยครับ ต้นนี้ครั้งที่แล้วลมมานะครับ ยอดมันหักไป หักยอดกลางเลยครับ ผมก็เลยต้องตัดยอด ยอดกลางเขาจะหักไปเลย พอตัดยอดก็ เดี๋ยวกิ่งเขาจะขึ้นมาใหม่แทนยอดเองครับ ต้นนี้ก็แต่งนะครับให้โล่งเลย พอแต่งแล้วใบควรเอาไปทิ้งที่อื่นนะครับ ทิ้งไกลๆเลยยิ่งดี เพราะว่าใบเนี่ยก็ อาจจะสะสมความชื้นแล้วก็หมักเป็นเชื้อราได้ครับ นี่นะครับ เน้นให้แสงเข้าถึงในทุกๆกิ่ง แขนงเล็กๆเอาออกเลยครับ หลังแต่งกิ่งมันจะแตกยอดแตกแขนงออกมาใหม่นะครับ เอาออกเลย การแย่งปุ๋ย แย่งอาหาร โอเคครับผม วันนี้จบคลิปเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ